ดูบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้นี่สิแบบว่าค่ำเร็วมืดเร็วนะคะเพื่อนๆคะเข้าหนาสิเข้าหนาหนาวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ตอนนี้แอนถ่ายนี่สองทุ่มกว่าแล้วนะคะนี่ ร้านของเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ทุ่มกว่าค่ะ <laughs> ร้านของเราเริ่มทำความสะอาดกำลังจะสิปิดแล้วค่ะ ลูกค้าออกกันไปหมดแล้วนะคะเนาะประมาณนี้เลยค่ะ อากาศเริ่มจะหนาวเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อากาศข้างนอกนะคะ ลมวอยๆค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ดูบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้นี่สิแบบว่าค่ำเร็วมืดเร็วนะคะเพื่อนๆคะเข้าหนาสิเข้าหนาหนาวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ตอนนี้แอนถ่ายนี่สองทุ่มกว่าแล้วนะคะนี่ ร้านของเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ทุ่มกว่าค่ะ <laughs> ร้านของเราเริ่มทำความสะอาดกำลังจะสิปิดแล้วค่ะ ลูกค้าออกกันไปหมดแล้วนะคะเนาะประมาณนี้เลยค่ะ อากาศเริ่มจะหนาวเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อากาศข้างนอกนะคะ ลมวอยๆค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, Okay, okay.
Så.
You'll be alright, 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 You'll be okay. Alright, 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 okay, okay,
Så.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, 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 da, di, da, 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 da. Da, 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 na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright, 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 oh, okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 okay, okay, okay.
ดูค่ะ บ่ขึ้นนะคะ กาได้กับบ่ขึ้นค่ะพวกเจ้าค่ะ ดอกอ่าอะไรนะคะ ดอกเชยชม ดอกชมเชยที่แอนมามาจากบ้านนะถ้าใครอาจจะเคยได้ดูคลิปอาจจะจำได้ค่ะบ่ขึ้นค่ะบ่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ร้านของเราก็ปิดลงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ เจ้าค่ะ นี่ค่ะมาดูบรรยากาศข้างนอกกันหน่อยสิ โอ้ยมองไม่เห็นเลยปิดแล้วนะคะ ตอนเราปิดร้านนี่เฮาก็สิเอาธงเขามาเก็บไว้แบบนี้เด้อค่ะมุเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ตอนเช้าเราก็เอาออกไปนะคะ ออกไปหอยเอาไปแขวนไว้นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ร้านน้อยๆหอยสังของเรานะคะ หลายๆคนก็สิฮู้แล้วนะคะว่าร้านน้อยๆของเรานี่ เราเปิดเป็นแบบครัวเปิดเด้อค่ะมุเจ้าค่ะนี่ค่ะ หมายถึงว่าเราจะมองเห็นทะลุปุบโป่งไปถึงในครัวของเราเลยเนาะค่ะเนาะ สิประมาณนี้เลยค่ะ เป็นจังไดคะ นี่แหละค่ะเพิ่นว่าครัวเปิดค่ะ เราก็จะมองทะลุปุโป่งไปเห็นข้างในครัวลูกค้าก็จะยืนดูเราทำกับข้าวอยู่ตรงนี้ได้แบบสบายๆเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเราไม่ได้มีอะไรปกปิดนะคะให้เขาเห็นว่าเราทำจริงขายจริงค่ะ ร้านของเราตอนนี้ สองทุ่มครึ่งก็พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะคะ สองทุ่มสิบห้าค่ะ นี่นะคะ เหลือเก็บกดนิดๆหน่อยๆ ทุกคนก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ส่วนสาวอุดรกับยางท้ายคลิปงับๆ คือเก่าเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ เพื่อนคะ เป็นจังไดคะ บรรยากาศในร้านน้อยๆหอยสังของเฮ้ามือนี้ วันนี้เอาบรรยากาศในร้านมาฝากทุกๆคนนะคะ ก็สิประมาณนี้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay.